สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมดร.โอมนะ ตามหัวข้อนะครับที่ระบุไว้ก็คือเรามีวิธีที่จะตรวจวัดคุณภาพหรือประสิทธิภาพของถั่งเช่า ด้วยตัวเราเองเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งเหมือนเคยครับ การที่เราจะตรวจเช็คอะไรเนี่ยนะเราก็ต้องมีการ ยืนยันจากข้อมูลที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ผมก็จะนำงานวิจัยระดับนานาชาติเนี่ยนะครับ มาเล่าให้ฟังประกอบไปด้วยนะเพื่อเพิ่มความมั่นใจ แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์นะครับ จากงานวิจัยเหล่านี้นะครับ สิ่งแรกนะครับก็คือ งานวารสารนะตีพิมพ์นะครับ เมื่อ ปี 2021 ปีนี้นะครับ เป็น งานวิจัยนะครับที่นะพูดว่า discovery นะครับก็คือการค้นพบนะเป็นการค้นพบ เกี่ยวข้องกับนะการยับยั้ง สภาวะการขาดออกซิเจน ของถั่งเช่า ซึ่งมีการศึกษาในจีนนะครับในประเทศจีน ดังนั้นก่อนหน้านี้ที่เคยได้ยินว่าข่าวลือนะครับนะข่าวลือว่าจีนมาระบุว่าถั่งเช่าไม่มีจริงอะไรพวกนี้นะครับ เป็นข่าวโจมตี นะครับเพราะมีคู่แข่งกันทางการตลาดอะไรพวกนี้ครับนะนั้นตัวนี้ เป็นงานวิจัยระดับนานาชาตินะไม่ใช่ว่าใครจะเขียนอะไรเข้าไปได้นะเขามีกรรมการมีผู้ตรวจสอบ นะครับ ถึงจะได้ลงวารสารระดับนานาชาติแบบนี้ได้ ข้อมูลจะต้องถูกต้องมีกระบวนการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ ที่น่าเชื่อถือเท่านั้นนะครับ ซึ่งเขาก็พบว่าถั่งเช่าเนี่ยนะครับช่วยยับยั้งการขาดออกซิเจนได้ นั่นหมายความว่าเมื่อเราทานถั่งเช่าเข้าไปเนี่ยเลือดจะสามารถที่จะรับออกซิเจนได้มากกว่าเดิม นะครับ ซึ่ง งานวิจัยก่อนหน้านี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับเพิ่มออกซิเจนในเลือดได้มากถึงประมาณ 30% นะ และเราเช็คกับตัวเองได้อย่างไรว่าถั่งเช่าตัวที่ท่านทานอยู่เนี่ย เพิ่มออกซิเจนให้หรือเปล่าลองสังเกตดูครับว่าอาการเหนื่อยต่างๆนะครับอาการอ่อนเพลียเนี่ยน้อยลงไหมนะ ถ้าเกิดทานถั่งเช่าแล้วรู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกว่ามีเรี่ยวมีแรงนี่คือเหตุผลหนึ่งครับ เลือดรับออกซิเจนไปได้มากขึ้น นะร่างกายก็มีออกซิเจนมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง มีเลือด ไปเลี้ยงสมองได้ดีแล้วมีออกซิเจนที่มากด้วยก็จะทำให้สมองเนี่ยสดชื่น นะครับรับพลังงานได้อย่างเต็มที่ นะแต่บางท่านเนี่ยเลือดไม่ค่อยดีนะครับนำออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอก็จะเกิดสภาวะของสมองขาดออกซิเจน คล้ายๆกับการที่เราจมน้ำหรือเราขาดออกซิเจนนะครับอยู่ห้องอัดที่อึดอัดออกซิเจนน้อยพวกนี้เห็นไหมเราจะอยู่ไม่ได้เราก็จะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลีย
พี่น้องทักมา
พี่หน่องทักมาโอเคครับสวัสดีครับพี่หน่องตอนนี้แสงไฟส่องหน้าผมจนผมตาลายไปเลยนะครับแต่ถ้าคุณบีบีไม่บอกนะก็ไม่ได้เห็นนะครับก็ขอบคุณมากครับพี่หน่องที่เข้ามาทักทายกันนะครับ ดังนั้นประการแรกเลยนะผมเลือกงานวิจัยชิ้นนี้มาเพราะว่า จะเป็นการสังเกตด้วยตนเองได้ง่ายจริงๆครับว่ารู้สึกแข็งแรงขึ้นรู้สึกไม่เพลียนะครับ และบางท่านเนี่ยนะครับเวลาเราพักผ่อนนอนหลับจะรู้สึกว่าหลับลึกขึ้น ตรงนี้แหละครับเพราะว่าสมองรับออกซิเจนได้เต็มที่นั่นเองนะครับ ซึ่งเห็นไหมข้อมูลเหล่านี้ ตีพิมพ์ เมื่อล่าสุดนี้เองไม่ใช่เป็นข้อมูลเก่านะก็มีการศึกษาอยู่ทุกๆปี นะครับ ต่อมาครับ เป็น วารสาร นะครับ ตีพิมพ์ปีนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นวารสารอีกวารสารหนึ่งนะอันนี้จะเป็นเชิงวิทยาศาสตร์ นะครับเกี่ยวกับ biology นะครับ เป็นการศึกษานะครับวิเคราะห์นะเกี่ยวกับตัว antioxidant นะครับภาษาไทยแปลง่ายๆก็คือมันช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ นะครับนะผมก็เลยแปลเป็นไทยว่าถั่งเช่าตัวนี้นะครับมันยับยั้งอนุมูลอิสระได้ นะครับเพราะว่าในถั่งเช่าเนี่ยมีโพลีแซคคาไรด์ นะครับมีโพลีแซคคาไรด์ ที่สูง นะครับ ที่สูง ก็ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งแล้วต้านอนุมูลอิสระดียังไงนะครับก็ทำให้เซลล์นะครับในร่างกายของเราเนี่ยตายได้ช้าลง นะก็คือการเสื่อมสภาพของร่างกายช้าลงนั่นเอง นะฮะ หรือพูดง่ายๆก็คือ อ่อนวัยขึ้นนะครับอ่อนวัยขึ้นนะซึ่ง คุณผู้หญิงเนี่ยจะสังเกตได้ชัดเลยเพราะผู้ชายอาจจะแบบบางทีออกแดดเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยสังเกตตัวเองนะครับแต่มีพี่ๆสมาชิกหลายท่านเลยเคยเล่าให้ฟังนะครับว่า คือเคยไปปฏิบัติธรรมนะครับแล้วเขาไม่ได้แต่งหน้าดังนั้นไม่มีอะไรปกปิดหน้าเลยไปหน้าใสๆแบบนี้นะครับไปปฏิบัติธรรมเพื่อนๆเขาก็ทักขึ้นว่าทำไมหน้าใสขึ้นทำไมเลือดลมดีนะครับ นี่แหละครับก็คือช่วยต้านอนุมูลอิสระ นะครับทำให้ดูอ่อนวัยอ่อนเยาว์นะครับแก่ช้าลงนั่นเองนะครับนั่นคือดูในเรื่องของความสวยงามแต่ในทางของสุขภาพเนี่ยข้างในครับอวัยวะต่างๆ มันทำงานดีขึ้นมันเสื่อมสภาพได้ช้าลงนะครับอันนี้ประเด็นสำคัญเลยนะและที่สำคัญอีกกว่านั้นก็คือถ้าต้านอนุมูลอิสระได้ไม่ดีเนี่ย มันจะอาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้นะครับดังนั้นคนที่มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งหรือว่าคนที่มีพันธุกรรมมีญาติอะไรคนไหนที่ เคยเป็นมะเร็งเนี่ยนะครับนั่นแสดงว่าพันธุกรรมของเขา DNA ของเขาเนี่ย มีการต้านอนุมูลอิสระที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับทำให้อนุมูลอิสระสะสมในร่างกายแล้วอาจจะเกิดเป็นเนื้องอกหรือเป็นมะเร็งตามมาทีหลังนั่นเองนะครับ ดังนั้น นะฮะควรที่จะเพิ่มพวกโพลีแซคคาไรด์นะครับแล้วก็งานวิจัยนี้ก็ยืนยันมานะครับว่ามีในถั่งเช่าและช่วยยับยั้ง นะครับหรือต้านอนุมูลอิสระได้ดีนั่นเองนะครับ ยืนยันอีก งานวิจัยหนึ่งครับตัวนี้ก็เป็นโพลีแซคคาไรด์เหมือนกัน นะครับ ถั่งเช่านะครับเนี่ยตามชื่องานวิจัยเลยครับ Cordyceps นะครับก็คือถั่งเช่าเนี่ยนะครับ มีโพลีแซคคาไรด์แล้วก็ต้านการแพร่กระจายของมะเร็งในคอ นะครับงานวิจัยชิ้นนี้นะครับโฟกัสไปถึงการแพร่กระจายของมะเร็งเลยแล้วก็เป็นมะเร็งที่เกิดขึ้นในคอนะครับเขาอาจจะจำกัด ขอบเขตงานวิจัยของเขาว่าดูมะเร็งที่คอนะครับเพราะว่ามะเร็งที่คอมันเกิดจากอะไรอย่างเช่นการสูบบุหรี่ นะครับอะไรพวกนี้หรือการเกิดกรดไหลย้อน นะครับกรดไหลขึ้นมาตามหลอดอาหารอย่างเงี้ยครับแล้วก็เกิดเป็นมะเร็งอะไรพวกนี้ ซึ่งคนป่วยกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะนะเขาก็เลยโฟกัสไปเรื่องของมะเร็งในคอนะผมคิดว่าน่าจะอย่างนั้น แล้วก็ดูว่าตัวโพลีแซคคาไรด์มันช่วยต้านการแพร่กระจายของมะเร็งในคอได้ นะครับงานวิจัยชิ้นนี้ก็พูดขึ้นมานะแล้วก็ เพิ่งตีพิมพ์เมื่อปีนี้นี่เองนะครับเมื่อกุมภาพันธ์นี้เอง ผมเอามาของสดใหม่ เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับ เนาะ ต่อไปเลยครับ ดังนั้นที่ผ่านมานะครับ แล้วเราจะเช็คคุณภาพของถั่งเช่าของเราว่าแล้วที่เราทานอยู่เนี่ยนะครับมันต้านอนุมูลอิสระได้ไหมก็อย่างที่บอกดูว่าหน้าตาสดใสขึ้นไหมดูแล้วคนรอบข้างชมไหมว่าดูสุขภาพดีขึ้นนะครับ ดูอ่อนต่อวัยมากขึ้นดูเด็กขึ้นน่ะพูดง่ายๆจริงไหมนะครับนะ จะเห็นว่าคนข้างๆก็พูดอย่างนั้นจริงๆนะครับนั่นแหละนะพอถั่งเช่านั่นเองนะครับ และอีกอันนึงครับถั่งเช่าช่วยต้านการเจริญเติบโตของมะเร็งเต้านม อันนี้ก็โฟกัสไปเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับ ก็ปรากฏว่าก็ช่วยได้นะครับช่วยต้านมะเร็งเต้านมได้ด้วย นะครับ นะ ก็จะเห็นว่านะมีงานวิจัยที่พูดตรงนี้ออกมาหลายตัวเลยนะครับ นั้นมันช่วยต้านการเกิดมะเร็งได้ดีนะครับแต่อย่างนั้นแหละครับ การที่จะต้านมะเร็งได้เนี่ยมะเร็งมันก็ขึ้นอยู่ว่ามันแพร่กระจายไปแค่ไหนด้วย นะครับดังนั้นปริมาณของการทานถั่งเช่าจึงค่อนข้างสำคัญและจำเป็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเยอะแต่ทานถั่งเช่าน้อยเนี่ยก็ลองคิดดูว่ามันจะเพียงพอหรือเปล่า นะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นมะเร็ง กินถั่งเช่าเข้าไปต้านมะเร็งไหมต้านครับต้านไม่ให้เกิด นะต้านไม่ให้เกิดดังนั้นก็คนที่ยังไม่เป็นมะเร็งก็ทานได้นะครับงานวิจัยนี้ก็ตีพิมพ์นะครับเมื่อปี 2020 ปีที่แล้วนะครับเมื่อตุลาคม นะก็ถือว่ายังไม่นานเหมือนกัน นะครับ นะแล้วก็นี่ครับงานวิจัยชิ้นนี้ก็พูดชี้เฉพาะไปเลยว่านี่ไงครับต้านอนุมูลอิสระและก็ชะลอวัย ก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยครับนะคนรอบข้างบอกไหมว่าดูเด็กขึ้นนะดูแข็งแรงดูกระฉับกระเฉงนะครับไม่ใช่แบบลุกๆนั่งอะไรเงี้ยช้าๆกลัววิงเวียนกลัวความดันสูง ไม่ครับก็จะรู้สึกว่าเขากระฉับกระเฉงนะรู้สึกโอ้อยากปลูกต้นไม้ก็ได้ปลูกอยากไปตลาดอยากไปวัดนะครับไปทำบุญก็ได้ไปลองสังเกตดูนะครับว่าจะทำอะไรพวกนี้ได้นะครับได้ดีขึ้น นะครับ และจึงเคยได้ยินว่ามันอาจจะเป็นยาอายุวัฒนะเลยทีเดียวนะครับตัวถั่งเช่าเนี่ยนะดังนั้น ก็สมเหตุสมผลนะนี่ก็การันตีจากงานวิจัยเลยนะครับว่ามันช่วย anti aging นะครับก็คือช่วยชะลอวัยช่วยต้าน การแก่ตัวการเสื่อมของเซลล์ในร่างกายนั่นเอง นะครับ อีกอันนึงครับประเด็นนี้ก็ผมเจอมาเยอะเหมือนกันนะครับว่า เพื่อนๆสมาชิกนะครับพี่ๆสมาชิกก็เล่าให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมทานถั่งเช่าแล้วรู้สึกว่าแผ่นหลังเนี่ยไขมันน้อยลง ทำไมไขมันรู้สึกมันน้อยลงมันสลายไปหรือมีผลเลือดส่งมาแล้วปรากฏว่าคอเลสเตอรอลน้อยลง เมื่อก่อนโอเคคุมอาหาร คุมอาหารมาตลอดนั่นแหละแต่ว่าคอเลสเตอรอลไม่ได้ลดเยอะขนาดนี้นะครับแต่พอกินถั่งเช่าร่วมไปด้วยกับการคุมอาหารนะปรากฏว่าคอเลสเตอรอลต่ำลงงานวิจัยชิ้นนี้ครับก็ยืนยันผลที่เราเช็คอย่างนี้นะครับว่าทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่า ก็บอกไปเลยครับว่าเนี่ยตัวเนี้ยถั่งเช่าตัวเนี้ยมันช่วยสลาย ไขมันนะไขมันเลว ให้น้อยลงนะครับโดยคอเลสเตอรอลเนี่ยครับเป็นกระบวนการสลายไขมันสลายคอเลสเตอรอล นะถั่งเช่าช่วยในเรื่องของการสลายไขมันได้ดีขึ้นนะครับเพราะกระบวนการสลายไขมันเนี่ยจริงๆร่างกายเราอะนะครับทำได้ด้วยตัวเขาเองแต่ถ้าเกิดเราอายุมากขึ้นนะครับหรือว่าเรามีไขมันเยอะเกินไปเนี่ยการทำงานในการสลายไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยมันจะแย่ ดังนั้นเมื่อเราทานถั่งเช่ากระตุ้นเข้าไปเนี่ยการสลายไขมันก็จะดีขึ้น นะครับเพราะจริงๆไขมันมันคือแหล่งพลังงานของร่างกายนั่นแหละ ถูกไหมนะครับมีกระบวนการสลายไขมันของตัวมันเองครับ ร่างกายเราทำเองได้โอเคไหมแต่ถั่งเช่าเนี่ยมันไปช่วยกระตุ้นเพิ่มการเผาผลาญไขมันให้ดีขึ้นครับ นะดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับในการที่จะสลายไขมันร่างกายเราทำได้ครับแต่ถั่งเช่าช่วยกระตุ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็อะไรอีกครับ ยับยั้งนะครับยับยั้งเกี่ยวกับตัว ไขมันเลวอะไรพวกนี้ครับนะดังนั้นไขมันดีก็จะมีมากขึ้น นะครับ นั้นผลเลือดก็ไม่แปลกที่พอเราทานถั่งเช่าไปเดือน2เดือนเนี่ยนะครับผลเลือดไขมันดีขึ้นนะครับไขมันเลวน้อยลง นะครับ
ดูพี่หน่องเลย
ครับ พี่น้องคอมเมนต์มาหรือเปล่าเดี๋ยวนะมันไม่เห็นแล้วอะ พี่น้องถามว่าอะไรครับ
รบกวนพูดถึงไขมันพอกตับด้วยค่ะ
โอเคครับเรื่องของไขมันพอกตับนะครับไขมันพอกตับเนี่ย นะเป็นเรื่องของ สภาวะร่างกายที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าตับเนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับว่าเป็นอวัยวะที่ พูดง่ายอะไรที่เกินความต้องการของร่างกายหรือสารเคมีอะไรที่ร่างกายเอาไปใช้ไม่ได้ มันจะไปสะสมเก็บไว้ที่ตับหมดเลย นะเรากินเหล้ากินแอลกอฮอล์ไปเยอะอย่างเงี้ยครับเห็นไหมไปสะสมที่ตับนะตับต้องดูดซับของเสียสารพิษอะไรที่ร่างกายไม่ต้องการเก็บเอาไว้ รวมไปถึงไขมันด้วยนะครับไขมันก็จะไปพอกที่ตับก่อนนะครับและพอพอกที่ตับไม่ไหวก็ไปพอกตามร่างกายที่อื่นไปนะครับทีนี้ การที่มันสลายไขมันเนี่ยมันไม่ใช่สลายไขมันแค่ไขมันในเลือดนะครับ ระบบร่างกายของเราเนี่ยเป็นกลไกที่อัจฉริยะอยู่แล้วนะมันจะมีการสร้างสมดุลไขมันทั่วร่างกายอยู่แล้วครับเมื่อไขมันในเลือดลดลงไขมันที่อื่นก็จะ ลดลงตามมาด้วย นะครับดังนั้นเราจึงควรที่จะลดไขมันในเลือดก่อนเมื่อไขมันในเลือดลดลงนะครับเดี๋ยวไขมันที่พอกตับอยู่มันก็จะค่อยๆสลายตามไปด้วยครับแต่มันจะยากกว่าแค่นั้นเองเราต้องลดปริมาณไขมันในเลือดให้ดีอย่างต่อเนื่องนะไม่ใช่ว่าเอาไปตรวจผลเลือดมาเดือน2เดือนปรากฏว่าไขมันลดลงก็กลับไปไม่คุมอาหารอีกเนี่ยนะครับกลับไปกินอาหารตามใจปากอีก ไขมันในตับก็ไม่สลายไปสักทีหนึ่ง นะครับ ดังนั้นวิธีเราการคุมอาหารเนี่ยมันจะต้องเป็นการปรับเปลี่ยนนิสัยไปเลยนะครับเราต้องคิดว่าเราต้องหาจุดสมดุลนะไม่สุดโต่งเกินไปว่าโอ้ไขมันไม่แตะเลยมันก็ไม่ใช่เราทำแบบนี้ไปตลอดชีวิตไม่ได้ถูกไหมครับเราต้องหาจุดสมดุลของตัวเราเองค่อยๆสลายไขมันไปนะครับแต่เราก็ต้องทำแบบนี้ ต่อไปได้เรื่อยๆนะไขมันก็จะสลายไปเองนะครับนั้นไขมันพอกตับก็จะสลายไปด้วยซึ่งผมพูดรวมไปถึงไขมันช่องท้องด้วยนะครับก็คือ visceral fat นะก็เช่นเดียวกันครับเราจะต้องควบคุมไขมันแล้วเดี๋ยวมันจะสลายไปเองเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ นะ แล้วก็มาถึงงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งครับนะได้พูดถึง การวัดความปลอดภัย นะครับการวัดสารพิษในถั่งเช่า บางคนก็อาจจะบอกว่าถั่งเช่ามีข้อดีอย่างนู้นดีอย่างนี้แล้วถ้ากินเยอะล่ะแล้วผลเสียมันมีอะไรบ้างแล้วผลข้างเคียงมันมีอะไรบ้างนะครับ นักวิจัยกลุ่มนี้ก็ได้ทำการวิจัยเพื่อหาคำตอบออกมาให้นะครับซึ่งก็ตีพิมพ์ปีนี้เหมือนกันครับเมื่อ มีนาคมนี้เองนะครับปลายเดือนมีนาคมนะครับก็ทำการทดสอบนะครับว่าถั่งเช่าเนี่ยมีสารพิษอะไรบ้างซึ่งหัวข้อนี้ผมน่าสนใจครับผมก็เลยขยายความข้อสรุปของเขามาให้อ่านอีกนะครับ ซึ่งผมก็ไฮไลท์มาเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่เดี๋ยวผมจะแปลให้ข้อแรกครับนะข้อแรกเนี่ยนะก็คืออะไรครับก็คือ มันจะช่วยนะครับ มันจะไม่มี การแพร่นะครับของสารพิษเกิดขึ้น นะครับ จะไม่มีการแพร่ของสารพิษเกิดขึ้นนะไม่เกิดสารพิษเกิดขึ้นนั่นเอง นะครับ ส่วนข้อที่2นะครับ ถั่งเช่าจะไม่มีส่วนที่จะทำให้แบคทีเรียเจริญเติบโตมากขึ้นกว่าเดิม นะครับ นั่นก็แสดงว่าพวกแบคทีเรียต่างๆนะครับไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะครับถั่งเช่ามันจะช่วยยับยั้งนั่นเอง นะครับดังนั้น ตัวสารถั่งเช่านะครับจะไม่มีส่วนที่จะเพิ่มแบคทีเรีย นะครับในร่างกายนะ ต่อมานะครับ มันก็จะไม่มีส่วนในการเพิ่มเกี่ยวกับ ไมโครนิวเคลียสในที่นี้หมายถึงการเกิดเป็นก้อนเนื้อย่อยๆเล็กๆซึ่งก้อนเนื้อนิวเคลียสเล็กๆเหล่านี้มันอาจจะก่อตัวเป็นก้อนเนื้องอกได้ นะครับซึ่งเขาพบว่าตัวถั่งเช่าตัวนี้ไม่ไปกระตุ้นการเกิดเนื้องอก ไม่มีส่วนในการกระตุ้นใน การเกิดเนื้องอกนะครับ นะ ต่อมาครับ no toxic no toxic เห็นไหมครับ no toxicology นะครับนั่นก็คือ ไม่มีสารพิษไม่มีความเป็นพิษ นะครับเกิดขึ้น นะในระบบที่เขาเทสเนี่ย ไม่มีสารพิษเกิดขึ้น ในถั่งเช่านะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็เขียนไว้ว่า good safety นะครับ good safety นั่นก็คือ มีความปลอดภัยที่สูง อย่างดีเลย นะครับ ในการที่จะทานถั่งเช่าแต่อย่างไรก็ตามครับตัวถั่งเช่าเนี่ยมันไม่ได้มีพิษก็จริงแต่กระบวนการในการผลิตนะครับ ต้องดูให้ดีนะจากที่ เห็นกันนะครับ ฟาร์มที่ไม่ได้มาตรฐานกระบวนการแพ็คกระบวนการแปรรูปนะกระบวนการสกัดอะไรพวกนี้ครับ มันอาจจะไม่ปลอดภัยดังนั้นการที่จะเลือกนะว่าเราจะเลือกถั่งเช่าจากที่ไหนเนี่ยค่อนข้างสำคัญ นะครับดังนั้นการเลือกฟาร์มที่มาของถั่งเช่าว่าเราเอามาจากไหนเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเพราะบางคนบอกว่าถั่งเช่า ทำไมถั่งเช่าที่นี่ ไม่เห็นได้ผลหรือ ไม่ดีเนี่ย แต่พอมาคุยกับผม ก็อ้าวไปเอามาจากฟาร์มที่ไหนก็ไม่ทราบอย่างเงี้ยเขาบอกอ้าวต้องรู้ด้วยเหรอว่าต้องเอามาจากฟาร์มที่ไหน ต้องรู้ครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถั่งเช่าแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ข้อแรกละข้อที่2ความปลอดภัยในการผลิต นะสารตกค้างสารพิษ ธาตุโลหะมีตกค้างไหมมีการตรวจสอบไหมนะครับมีการส่งไปเช็ค ทางวิทยาศาสตร์หรือเปล่า นะครับเรื่องเหล่านี้เป็นความปลอดภัยที่เราควรที่จะต้อง สนใจนะครับควรที่จะระวัง นะฮะ ดังนั้นวันนี้ผมก็รวบรวมมานะครับก็ เป็นบางส่วนนะครับเป็นบางส่วนที่ผมเลือกงานวิจัยมาแล้วก็พูดถึง นะครับจริงๆในถั่งเช่ามีสารมากกว่านี้นะครับอย่างเช่นเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะลดการสลาย ลดการเกิดลิ่มเลือด อะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่เนี้ยวันนี้ยังไม่เอามาพูดนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะแต่จริงๆเนี่ยนะครับมันจะช่วยละลายลิ่มเลือดได้ดีขึ้นดังนั้นคนที่ไปฉีดวัคซีนนะครับตอนนี้เนี่ยนะเพื่อนๆพี่ๆที่ทานถั่งเช่าอยู่นะครับ ยังไม่มีรายงานครับยังไม่มีใครเป็นอะไร นะไม่มีอาการชาไม่มีอะไรอาจจะมีอาการปวดเมื่อยบ้างเพราะว่าเข็มนะครับฉีดเข้าไปมันก็อาจจะมีอาการปวดเมื่อยตามแขนตามที่ฉีดไปได้แต่อาการชาระบบประสาทอะไรไม่มีปัญหาลิ่มเลือดไม่เกิดขึ้น นะครับไม่มีการเกิดอัมพาตนะครับชั่วคราวหรือนานหรืออะไรเงี้ยยังไม่มีรายงานมาที่ผมเลยนะครับเพราะอะไรเพราะถั่งเช่ามันช่วยละลายลิ่มเลือดได้ดีนะ ถึงแม้ว่าตัววัคซีนนะเกิดทำให้เกิดลิ่มเลือดขึ้นมาถั่งเช่าของเราจะไปละลายลิ่มเลือดให้ นะครับมันก็เลยจะไม่เกิด อาการอัมพฤกษ์อัมพาตเกิดขึ้น นะครับ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับไปฉีดวัคซีนมาแล้วมีอาการอะไรไงแจ้งผมมาได้เลยนะ แจ้งผมมาได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มี เนาะ ก็ขอให้คนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วก็ติดตามอาการไปอย่างน้อยสัก 5-6 วัน นะครับนะจริงๆ 2-3 วันก็โอเคแล้วแหละนะครับแต่ว่าผมเซฟไว้ก่อนนะครับ 5-6 วันเลยนะ แต่อาการมันจะเริ่มแล้วแหละตั้งแต่วันที่2วันที่3เนี่ยนะครับอย่าปล่อยให้ไปถึง 5-6 วันนะถ้ามีอาการนะครับมือเท้าชานะครับมีอาการปากเบี้ยว แขนอ่อนแรงข้างใดข้างหนึ่งซ้ายขวานะครับอ่อนแรง เปลี้ยนะครับขาเปลี้ยไม่มีแรงเนี่ยนะครับ รีบไปเช็คเลย นะ โอเคครับ ก็วันนี้ก็น่าจะแค่นี้ก่อนนะครับ ผมลืมเตรียมถั่งเช่าเลย ว่าจะทาน ก่อนนอนไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ กลับมาแล้วครับก็เหมือนเดิมครับก่อนนอนนะครับผมก็จะทาน2เม็ดเพราะว่าจะช่วยทำให้นอนหลับสนิทดีขึ้นนะครับหรือแม้ว่าเจ้าตัวเล็กตื่นมาดึกๆเนี่ยเราตื่นขึ้นมาเปลี่ยนแพมเพิร์สมาอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะได้นอนต่อได้สบายนะครับแล้วก็ไม่เพลีย นะฮะ ก็2เม็ดนะครับถั่งเช่า2เม็ดนะครับ โอเคครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ